Hello, welcome to บ้านทุ่งถ้ำ School.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โรงเรียนบ้านทุ่งถ้ำครับ
ดังคำขวัญที่ว่า รู้เวลา รู้หน้าที่ มีวินัย ใฝ่ใจเรียน เพียรสร้างคุณธรรม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนบ้านทุ่งถ้ำ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขตสอง โรงเรียนบ้านทุ่งถ้ำ ตั้งอยู่หมู่ที่เก้า ตำบลแม่ต้าน อำเภอท่าสองยาง จังหวัดตาก อยู่ห่างจากตัวอำเภอท่าสองยางประมาณ เจ็ด กิโลเมตร และอยู่ห่างจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขตสอง ประมาณ เก้าสิบ กิโลเมตร ปัจจุบันมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งหมด ยี่สิบสอง คน และมีนางสาวหัสยาคงแก้ว เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทุ่งถ้ำ โรงเรียนบ้านทุ่งถ้ำได้เปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีนักเรียนทั้งหมด สี่ร้อยหกสิบแปด คน ระดับชั้นอนุบาล หนึ่งร้อยยี่สิบ คน ระดับชั้นประถมศึกษา สามร้อยสี่สิบแปด คน วิสัยทัศน์ของโรงเรียน จัดการศึกษาขั้นพื้นฐานให้กับประชากรวัยเรียนให้มีคุณภาพและคุณธรรมตามมาตรฐานการศึกษาใต้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์ของโรงเรียน ยิ้มใส ไหว้งาม คือการแสดงความเคารพการทักทายด้วยการยกมือไหว้ ด้วยหน้าตาที่ยิ้มแย้มแจ่มใส เอกลักษณ์ของโรงเรียน รักถิ่นยินดี ตามวิถีพอเพียง คืออนุรักษ์วัฒนธรรมของท้องถิ่น สามารถดำรงตน ดำรงชีพ ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง บริบทของโรงเรียน อาคารประกอบสิ่งก่อสร้าง ห้องเรียน อุปกรณ์การเรียนการสอน บางส่วนยังไม่ได้ปรับปรุงและยังขาดแคลน ด้วยปัจจัยด้านงบประมาณที่จัดสรรไม่เพียงพอ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญประการหนึ่งในการให้บริการกับนักเรียน เช่น สื่ออุปกรณ์เทคโนโลยีบางห้องเรียนยังไม่ครบชั้น ระบบสาธารณูปโภค ไฟฟ้า น้ำประปา เช่น เครื่องทำน้ำดื่มมีความเสียหาย และยังขาดแคลนน้ำสะอาด ในด้านการจัดการเรียนการสอน เน้นให้นักเรียนเป็นสำคัญ โดยให้นักเรียนมีส่วนร่วมในกิจกรรมการเรียนรู้ นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง เน้นพื้นฐาน การอ่านออก เขียนได้ คิดเลขเป็น คิดวิเคราะห์ และสร้างสรรค์พัฒนาตนเองได้ และให้ชุมชนและหน่วยงานภายนอกเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา สนับสนุนโรงเรียนด้วย จากการเยี่ยมบ้านของคณะครู พบว่านักเรียนส่วนใหญ่เป็นชาวเขาเผ่ากะเหรี่ยง ชาวบ้านส่วนใหญ่มีฐานะยากจน ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ปลูกผักสวนครัว บางครอบครัวต้องออกไปหาอาชีพเสริม โดยการออกไปรับจ้างนอกพื้นที่ ทางโรงเรียนได้มีส่วนช่วยในเรื่องของอาหารกลางวัน และทุนปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจน เพื่อแบ่งเบาภาระให้กับครอบครัวของนักเรียน ทางด้านโรงเรียนยังจัดกิจกรรมการเรียนรู้ เน้นปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม และความมีวินัย เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้เรียนให้เจริญเติบโตเป็นพลเมืองที่ดี อาทิเช่น กิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม ให้นักเรียนได้เรียนรู้ ปฏิบัติตามหลักธรรมของพระพุทธศาสนา รู้จักกตัญญูรู้คุณ รู้จักการให้และเสียสละเพื่อส่วนรวม กิจกรรมน้องไหว้พี่และเคารพครูอาจารย์ กิจกรรมจิตศึกษา ให้ผู้เรียนได้สวดมนต์ทำสมาธิ อบรมคุณธรรมจริยธรรมก่อนกลับบ้าน โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อปลูกฝังคุณธรรม อีกทั้งโรงเรียนยังสนับสนุนและส่งเสริมความรู้ในด้านต่างๆ ตามความสนใจและความถนัดของผู้เรียน ทางด้านดนตรี กีฬา และวิชาการ สามารถสร้างชื่อเสียงให้แก่โรงเรียนได้ และเพื่อพัฒนาศักยภาพของตนเอง ทั้งหมดนี้โรงเรียนบ้านทุ่งถ้ำขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมและรับฟังครับ